ครับวันนี้นะครับก็จะมา สร้างโฆษณานะครับ โฆษณาใน Facebook นะครับ วันนี้จะมาทำโฆษณาแบบการรับชมวิดีโอครับ เทรนด์กำลังมาในเรื่องของการทำโฆษณานะครับ รับชมวิดีโอ ซึ่งในวิดีโอของเราครับ เราจะใส่เบอร์ไว้เลย เพื่อ ให้ลูกค้าสะดวกครับกับการที่จะโทรติดต่อมา แล้วก็ เราสามารถปิดการขายผ่านโทรศัพท์ได้เลยครับ ไม่ต้องพิมพ์ตอบครับ เพราะว่าบางทีถ้าเรายิงโฆษณาเป็น Messenger ครับ มันจะต้อง ละเอียดนิดนึงในการตอบลูกค้าครับ เพราะว่าลูกค้าเขาจะไม่รู้อะไรเลย คือเข้ามาเราต้องคุยตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ซึ่งเราจะพิมพ์ลำบากแถมในเรื่องของการใส่ข้อมูลรายละเอียดรูปภาพ ต่างๆด้วยนะครับ ก็อาจจะต้องหาต้องเตรียมกันอีกครับ อันนี้ก็เลยเลือกเป็นยิงโฆษณาแบบการรับชมวิดีโอนะครับ ซึ่งวันนี้จะเลือกเป็นสินค้าของดีบูน เราจะยิงสินค้าดีบูนนะครับ เป็นดูแลกระดูกนะ ดูแลกระดูก สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ทราบข้อมูลครับ สามารถสอบถามมาในกลุ่มได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเรื่องของการสร้างโฆษณา แบบจำนวนการรับชมวิดีโอนะครับ อันนี้คือแกนเตรียม เนื้อหาเรียบร้อยแล้ว เตรียมวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราจะมายิงโฆษณากัน ถ้าใครยังไม่มีนะครับ แนะนำครับ มีการบ้านให้เลยสำหรับบางคนที่ยังไม่มีนะครับ ให้หารีวิวของผู้ที่ใช้สินค้าครับ ผู้ทานเราจะถ่ายเองก็ได้ครับ จะถ่ายเป็นตัวเองก็ได้นะ คือ มันที่ทำครับเป็นดีบูนผงนะ ขายเป็นสินค้าดีบูนผงครับ ถ้าใครจะทำดีบูนเม็ดก็ได้ครับ แต่แนะนำก็เป็นดีบูนผง ซึ่งจะเห็นผลไว ลูกค้าจะเห็นผลได้ในกล่องแรกที่ทานเลยนะครับ ก็โอเค มาเริ่มกันเลยครับเนี่ยครับ ให้กด เข้า Facebook ก่อน เข้า Facebook ของเรานะครับ ที่เราใช้ในการยิงโฆษณาเป็นประจำ ในคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เข้ามาครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอของ ฟีด Facebook แบบใหม่นะครับ ฟีด Facebook แบบใหม่ก็จะมีเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ แต่ถ้าเป็นหน้าจอแบบฟีด Facebook แบบเก่านะครับ ก็จะมีคำว่าสร้างเหมือนเดิม นะครับ โอเค อันนี้นะครับ แบบใหม่ก็กดคำว่าสร้างครับ แล้วกด ที่โฆษณาครับ เราจะเริ่มในเรื่องของการสร้างโฆษณาแล้วนะครับ โอเคครับ เมื่อเรากดสร้างโฆษณาแล้วนะครับ หน้าแรกที่มันขึ้นมาคือหน้าของตัวจัดการโฆษณา เรา สามารถ เลือกได้ครับว่าเราจะใช้บัญชีไหนในการยิงโฆษณาครับสำหรับพี่ๆบางคนอาจจะมีบัญชีเดียว แต่ว่าของแกนะครับจะมีบัญชียิงโฆษณาหลายตัวอยู่นะครับ แกก็จะเลือก1ตัวใช้ในการยิงโฆษณา เมื่อเราเลือกมาแล้วครับ หน้านี้ นะครับจะเป็นหน้าของการเลือกวัตถุประสงค์ในการใช้ยิงโฆษณานะครับ เราก็จะเลือกเป็น จำนวนการรับชมวิดีโอนะครับ เพื่อที่กระตุ้นให้ลูกค้าครับ เลือก ที่จะดูวิดีโอของเรา เยอะที่สุดครับ ซึ่งเมื่อดูเยอะที่สุดครับ ในวิดีโอเราได้ใส่เบอร์นะครับ วิดีโอที่ แกนได้ทำนะครับ รูปแบบก็จะเป็น แบบนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูวิดีโอก่อน นี่ครับวิดีโอก็จะเป็นรูปแบบนี้
ปวดเข่าค่ะเวลาเดินเสียวจี๊ด
ซึ่งจะตัด
เดินแทบไม่ได้คือปวดมากเลยมันเสียวแล้วมันก็ปวดใช้ชีวิตประจำวันอย่างลำบากมากเลยพอดีมาเจอกับ ดีบูลทานดีบูลแล้วอยากแนะนำเลยค่ะว่าคือคนที่มีอาการแบบนี้ไม่ต้องลังเลเลยนะคะ อย่างครูแบมเนี่ย หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ตัวเลยค่ะ ของเขาดีจริงๆค่ะ
โอ้ปวดแข้งปวดขาปวดตึงไปหมดตอนเช้าเนี่ยลุกไม่อยากจะลุกไหวเลยถ้านอนกับพื้นเนี่ยหมดสิทธิ์ลุกเลยถ้าไม่มีคนมาดึงขึ้นก็ทรมานมานานแหละจนมาได้ ไอเนี่ยดีมูลอะไรเนี่ยลูกสาวแนะนำให้กินก็ลองดู
ค่ะ
พอกินเข้าไปแล้วลืมตัวไปเลยเดินไปไหนมาไหนเข้าห้องน้ำลืมไปเลยว่ามันปวดพอกินอันนี้มันรู้สึกได้เลยอะว่า มันดีขึ้นจริงๆไม่ได้โม้นะพูดจริงๆเนี่ยถ้าใครไม่เคยกินก็ลองดูนะแล้วจะรู้ว่าสรรพคุณมันดีจริงๆ
ทำร้านอาหารอยู่นะคะ ก็จะปวดเข่าปวดแบบจี๊ดๆเหมือนเวลาเดินอ่ะเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเข่าเราเหมือนแป๊บๆอย่างเงี้ยค่ะพี่สะใภ้ก็
ค่ะทานแล้วอาการดีขึ้นยังไงคะ
เข่าเราไม่เจ็บนะเวลาวิ่งอ่ะเวลาวิ่งเราไม่รู้สึกแป๊บไม่รู้สึกเจ็บ ก็คือเหมือนดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยอะค่ะแนะนำว่าถ้าสมมติว่าใครมีปัญหาในเรื่องที่อย่างที่เล่าไปเนี่ยค่ะอายุ40อัพเนี่ยดีมากๆเลยนะ
และสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยไปเสริมสร้างน้ำในไขข้อในหมอนรองกระดูกนะคะ เพื่อที่จะทำให้ระหว่างปกติอะค่ะ ข้อต่อของกระดูกเรานะคะ ก็จะเป็นสองข้ออย่างนี้นะคะ และระหว่างกลางเนี่ยค่ะจะมีหมอนรองกระดูก ซึ่งเวลาที่น้ำในหมอนรองกระดูกเนี่ยมันยุบตัวลงนะคะ ก็จะทำให้กระดูกเกิดการเสียดสีกัน และทำให้เกิดมีรอยแผล ซึ่งจะมีปัญหาด้านเรื่องกระดูกได้นะคะ กระดูกเสื่อมข้อเสื่อมได้นะคะสำหรับดีบูนเนี่ยค่ะจะไปช่วยเสริมสร้างน้ำในข้อหมอนรองกระดูกตรงนี้นะคะ จะแก้ปัญหาได้อย่างดีเลยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งไม่มีผลข้างเคียงนะคะ สนใจหรือว่ามีปัญหาสุขภาพนะคะ สามารถโทรมาพูดคุยสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 0819950758 ตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้ค่ะ
โอเคนะครับวิดีโอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ง่ายๆง่ายๆครับ อันนี้ครับก็คือถ้า ของพี่ๆคนไหนนะครับก็อัดวิดีโอมาก่อนอัดวิดีโอมาแล้วเดี๋ยวถ้าตัดต่อไม่สะดวกตัดต่อไม่เป็นยังไงครับก็บอกแกนได้เลยส่งมาให้แกนเดี๋ยวแกนช่วยดูช่วยตัดต่อให้เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาสลับกัน พี่ก็เอาของ คนอื่นๆก็สามารถเอาของแม่แกนไปได้เอา หน้าแม่แกนไปทำด้วยได้ครับเดี๋ยวเราก็มาช่วยตัดต่อกันสลับกันไม่ให้มันเหมือนกันจนเกินไปจากนั้นนะครับอันนี้เรามาตั้งในเรื่องของ ชื่อแคมเปญครับชื่อแคมเปญเราก็จะเป็น จำนวนการรับชมวิดีโอนะครับก็อันนี้ก็จะตั้งว่าดีบูน ครับ ดีบูนนะครับ แล้วก็วันที่ด้วยวันนี้7เดือน7ปังปัง วิดีโอ จะได้รู้นะครับว่าเรายิงแบบไหน โอเค ครับส่วนตรงนี้ครับสร้างการทดสอบ A/B testing นะครับก็ปิดไว้การปรับให้เหมาะสมกับงบประมาณและแคมเปญนะครับอันนี้ก็ปิดไว้นะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อครับ โอเคครับเมื่อเราอยู่หน้านี้แล้ว เราก็มาครับอันนี้เขาบอกตอนนี้ to pay เป็นการปรับให้เหมาะสมกับแคมเปญที่ใช้วัตถุประสงค์การชมวิดีโอข้างต้นตัวเลือกนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ในบางส่วนงบประมาณและกำหนดเวลาโอเค ครับเราก็มาในเรื่องของการสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับอันนี้ กลุ่มเป้าหมายที่เราใช้นะครับจะเป็นกลุ่มเป้าหมายแบบ กว้างกว้างแบบกว้างมากๆเลยนะครับยิงกว้างไปเลย คือถ้าใครเห็นก็คือเราเน้นให้คนดูวิดีโอเราเยอะมากที่สุดนะครับแล้วส่วนในส่วนของกำหนดกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอายุเพศอะไรเงี้ยเราเลือกไปแล้วเลือกไปเลย ทุกคนต้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกครับ อันนี้เราก็ยิงแบบกว้างไป โอเคนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่พี่ๆเขาแนะนำมาครับว่ายิงแบบกว้างจะดีกว่า เมื่อก่อนเราจะยิงแบบแคบกันเดี๋ยวนี้ให้เรายิงแบบกว้างดูนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งครับก็เป็นประเทศไทยถูกต้องอยู่แล้วตรงนี้เราไม่ต้องเลือกเขาก็ได้นะครับมาในส่วนของอายุ ครับอายุแล้วก็เลือกอายุครับ อายุสักเท่าไหร่ดีนะ อันนี้นะครับแกนจะทำคอนเทนต์ที่ยิงโฆษณาครับเป็นในเรื่องของข้อเข่าเสื่อม ข้อเข่าเสื่อมคนที่จะเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมก็ต้องมีอายุเยอะแล้ว มีอายุเยอะขึ้นมาหน่อยมีอาการเจ็บแป๊บๆนะครับ โอเค อาจจะเป็น40 ถึง 64ก็ได้ครับ โอเค ก็13ล้านเอาเป็น35ดีกว่าครับเผื่อซื้อให้แม่ทานด้วย โอเคครับเอาอายุเป็น35นะครับจนถึง65บวกๆขึ้นไปเลยครับ ก็คือจะเป็นผู้สูงอายุก็สามารถที่จะ ดูวิดีโอของเราได้แล้วก็เห็นแล้วก็กดสั่งซื้อมาได้นะครับอย่างเหมือนคุณยายแกก็80แล้ว80แล้วยังนอนดู YouTube อยู่เลยครับ ยังสนใจที่จะสั่งของออนไลน์อยู่เลย โอเคครับเพศครับเพศในนี้เราก็เลือกทุกเพศไปเลยครับถูกต้องแล้ว จากนั้นครับการกำหนดเป้าหมายแบบละเอียดครับให้มาดูตรงนี้ เลื่อนถัดลงมาจากเพศนะครับการกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียด ให้เรากดแก้ไขครับ กดแก้ไข พอกดแก้ไขแล้วครับ จะมีให้เราเพิ่มข้อมูลทางประชากรศาสตร์ครับอันนี้เราต้องเพิ่มเลยเราจะยิงแบบกว้างนะครับเราก็จะดูว่าคอนเทนต์เราเกี่ยวกับข้อ ครับเราก็จะเลือกเลยครับ ข้อเข่ามีไหม ไม่มี เอาเป็นในเรื่องของข้อต่อก่อนแล้วกัน สนใจในเรื่องของข้อต่อ ไม่รู้ว่าข้อต่ออะไรแหละครับแต่คือเรายิงแบบกว้างมาก่อน อาจจะเป็นข้อต่อของกระดูกก็ได้ครับนี่ครับเห็นไหมมีคำว่ากระดูกครับเมื่อเราพิมพ์มาสักอย่างแล้วครับให้เรากดคำว่าแนะนำมันจะมีให้ดูนะครับว่าเราจะมีอะไรให้เลือกบ้างเราก็เป็นกระดูกครับเห็นไหมนี่คือหัวเข่า หัวเข่าครับ นะครับคนที่สนใจเรื่องของยาอาจจะต้องเป็นคนป่วยนะ ขาเท้าข้อศอกเนี่ยครับ ตะตุ่มเอ็นพวกนี้ครับเราเลือกได้หมดเลยนะครับ นี่ครับวัยสูงอายุครับ กระดูกสันหลังเลือกได้คือคนที่สนใจในเรื่องของกระดูกครับเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมก็จริงนะครับแต่ว่า มันสามารถช่วยกระดูกได้ทั้งร่างกายเลย ซึ่งคนพวกนี้ครับเขาก็ ดูอยู่เหมือนกันเขาก็อาจจะเห็นแล้วก็มีความสนใจเหมือนกันนะครับ โอเคก็ให้เราเลือกครับสมุนไพรเห็นไหมครับ นี่ครับความสนใจที่จะช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยนะครับนักช็อปที่มีส่วนร่วมด้วย นี่ครับ โอเค ช้อปปิ้งด้วยนะครับ ครับ ได้หมดทุกอย่างเลยครับตรงนี้ความสนใจครับ ให้มันเกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้แกเอาเพลงลูกทุ่งด้วยนะครับอันนี้ เพลงลูกทุ่งคือคนสูงวัยก็จะชอบฟังกัน ครับโอเค การดูแลสุขภาพนะครับ การดูแลสุขภาพ เนี่ยครับได้หมดเลยครับอาจจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่เกี่ยวกับในเรื่องของ ข้อก็ได้นะครับอาจจะเป็นลูกเขาคือ ผู้สูงอายุทุกคนนะครับอาจจะต้องมีปัญหาเรื่องของกระดูกอยู่แล้วลูกเขานะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อให้ได้และลูกเขา เราจะดูกลุ่มคนว่าลูกเขาที่ จะมีกำลังทรัพย์ในการซื้อครับจะต้องสนใจเรื่องอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นการเลือกนะการช้อปปิ้งแฟชั่นนะคนที่ชอบช้อปปิ้งอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็อาจจะบังเอิญเห็นแล้วซื้อให้กับแม่เขาทานก็ได้นะครับ อันนี้เราก็มองได้ทุกมุมเลย โอเคตอนนี้18ล้านแล้วนะครับ8ล้าน โอเค คนที่สนใจเรื่องของลดน้ำหนักอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าคนที่ มีปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมก็จะเป็นคนที่มีน้ำหนักเยอะ น้ำหนักกดทับลงมาครับ ก็ทำให้ข้อเข่าเกิดการเสียดสีและเจ็บแป๊บๆได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใส่ได้อีกครับ ใส่ได้อีกเลยครับ นี่ครับ คนที่สนใจในเรื่องของอาหารไดเอทก็ได้นะครับ ในเรื่องของการออกกำลังกายก็ได้นะครับ กระดูก โครงกระดูก กระดูกอ่อน กระดูกซี่โครงนะครับ กระดูกเข่า กระดูกเข่า กระดูกเข่าไม่มีนะครับ นี่ก็ได้นะครับ คอเลสเตอรอล แคลอรี่ก็ได้ครับ คนที่น้ำหนักเยอะ ก็มีปัญหาในเรื่องของด้านนี้ได้เหมือนกัน โอเค ใส่ได้หมดเลยครับ ไม่มีอะไรตายตัวเลยนะ นี่ครับ คนสนใจเรื่องของ Honda Civic ครับ คนที่สนใจ ได้หมดเลยครับ โอเค ตอนนี้ที่ 18 ล้านนะครับ 18 ล้านของแกน ของท่านอื่นก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้อีกนะครับ อยากใส่อะไรก็เพิ่มได้เลย โอเค แล้วก็เลือกภาษาครับ เราก็จะ ใส่เป็นภาษาไทยนะครับ พิมพ์ว่าภาษาไทยแล้วก็เลือก โอเค เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วครับ เราก็จะบันทึกกลุ่มเป้าหมาย กดบันทึกกลุ่มเป้าหมายนี้นะครับ ให้รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งคืออะไรครับ เราก็เลือก ดีบูน ดีบูนผง 7 เดือน 7 โอเค บันทึก จากนั้นนะครับ เลื่อนขึ้นมาหน่อยนึง เมื่อบันทึกกลุ่มเป้าหมายเสร็จแล้วครับ เลื่อนลงมาจะมีในส่วนของตำแหน่งการจัดวางครับ ให้เราเลือกตำแหน่งการจัดวางที่เรากำหนดเองนะครับ เราจะกำหนดเอง พอเลือกแล้วครับ ในส่วนของอุปกรณ์ กดแก้ไขครับ แล้วก็ กดแนะนำตรงนี้ เอาเดสก์ท็อปออกนะครับ เราจะให้เห็นแค่มือถืออย่างเดียว จากนั้นแพลตฟอร์มครับ ให้เหลือแค่ Facebook อย่างเดียวครับ ตัวอื่นเอาออก เราจะให้โฆษณาของเราครับโชว์ที่ฟีดข่าว Facebook กับฟีดวิดีโอบน Facebook แค่นั้นนะครับ โอเค อันนี้เอาเลือกไว้นะครับ อันนี้ก็เลือกไว้ เอา Marketplace เอาออกครับ ให้เหลือฟีดวิดีโอบน Facebook ไว้นะครับ Story ก็เอาออกนะครับ ใน stream ก็ออกนะครับ อันนี้มันจะไป อาจสร้างความรำคาญได้นะครับ ถ้าเขาไม่ต้องการจริงๆ ก็ออก ในบทความก็ออกนะครับ ให้มันเหลือแค่ ฟีด Facebook นะครับ แล้วก็ฟีดวิดีโอบน Facebook โอเค จากนั้นครับเลื่อนลงมาครับ การปรับให้เหมาะสมสำหรับการนำส่งโฆษณาครับ อันนี้ถูกต้องแล้วให้เป็น True Play นะครับ True Play คืออะไรครับ ดูกดสามารถดูได้นะครับ True Play คือแสดงโฆษณาคุณเพื่อช่วยให้คุณได้จำนวนการเล่นวิดีโอจนจบมากที่สุด หากวิดีโอมีความยาวไม่เกิน 15 วิ สำหรับวิดีโอที่ยาวกว่านั้น การดำเนินการนี้จะปรับให้เหมาะสมกับผู้ที่มีแนวโน้มสูงสุดที่จะเล่นวิดีโออย่างน้อย 15 วินาทีขึ้นไป โอเคครับ แล้วก็ อีกแบบนึงครับ การรับชมวิดีโอต่อเนื่อง อันนี้อาจจะ 2 วินาทีต่อเนื่อง เราจะแสดงโฆษณาของคุณเพื่อรับยอดการรับชมวิดีโอต่อเนื่อง 2 นาทีขึ้นไปนะครับ ให้ได้มากที่สุด การรับชมวิดีโอต่อเนื่อง 2 นาที ส่วนใหญ่จะมีพิกเซลวิดีโอบนหน้าจออย่างน้อย 50% นะครับ อันนี้ครับก็ แกนเลือกเป็น To Play นะครับ หรือว่าใครจะเลือกเป็น อันที่ 2 ก็ได้นะ เราจะแสดงโฆษณาของคุณเพื่อรับยอดการรับชม วิดีโอต่อเนื่อง 2 นาทีขึ้นไปครับ แต่ว่าวิดีโอของเราไม่ได้ยาวขนาดนั้น เป็นรีวิวสั้นๆนะครับ โอเค ก็เป็น To Play นะครับ คืออย่างน้อยให้เขาดู 15 วินาทีแรก อย่างน้อยให้เขาดูวิดีโอ ที่แกนทำสัก 15 วินาทีครับ แกนก็โอเคละ ก็เลือกเป็น To Play นะครับ ต้นทุนเฉลี่ยต่อ To Play อันนี้เราไม่ต้องตั้งนะครับ ให้ Facebook เขาประมาณการเองก็ได้ครับ จากนั้นงบประมาณ และกำหนดเวลาครับ ตรงนี้งบประมาณครับ ตรงนี้มันจะบอกว่ามีงบประมาณต่อวันกับงบประมาณตลอดอายุการใช้งานครับ ก็แนะนำเป็นงบประมาณต่อวัน งบประมาณต่อวันนะครับ แล้วก็เลือกจำนวนเงิน อันนี้นะครับก็ อย่างน้อยครับ อย่างน้อยให้ 400 บาทขึ้น แนะนำนะครับ 400 บาทขึ้น อาจจะเป็นพันก็ได้ครับ บาง รุ่นพี่บางคนเขาก็ยิงเป็นพันนะครับ พัน 2,000 จนถึง 5,000 เลยทีเดียวครับ 2,000 อัพเขาก็จะได้ยอดขายประมาณ หลักหมื่นนะหลักหมื่น 30,000 อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคการปิดการขายของแต่ละคนด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะยิงโฆษณาแล้วครับ ในเรื่องของสินค้า หรือว่าการปิดการขายครับ เราต้องเรียนรู้ให้แน่นเลย เราจะยิงดีบูนเราต้อง เก่งเจาะลึกไปเลยครับ ในเรื่องของสินค้าดีบูนอย่างน้อยเราต้องรู้ว่าสินค้าตัวเนี้ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สารสกัดประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ มีโปรโมชั่นยังไง แล้วเราจะส่งยังไงนะครับ อันนี้เราต้องรู้เลย โอเคนะครับ ก่อนที่จะยิงโฆษณาครับ เราต้อง รู้ในเรื่องของสินค้าก่อน โอเค อันนี้แกจะเรื่องงบประมาณต่อวันนะครับ อันนี้ก็ขอลองเทสเลยครับ เพราะ ก็ ถือว่ามั่นใจในวิดีโอหน่อย ก็เป็น 650 นะครับ ไม่อยากใส่มาก เพราะว่าตอนนี้เห็นว่า ดีบูน ขาดตลาดอยู่ ของขาดครับ ขายกันดีมาก ขายกันดีจนของขาดตลาดเลยนะครับ โอเค ก็เลือก650 นะครับ ใช้งานโฆษณาชุดโฆษณาของฉันต่อเนื่อง โอเค ต่อเนื่องไปเลยครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเข้ามาปิดเองได้นะครับ เกณฑ์การเรียกเก็บเงินจากคุณนะครับ ก็เป็น impression นะครับ โอเค กดดำเนินการต่อ เมื่ออยู่หน้านี้นะครับ ให้เราเลือกเพจ ทีนี้เรามาเลือกเพจครับ ธุรกิจที่ต้องการโฆษณานะครับ ก็เลือกเพจ อันนี้ เพจดีบูนนะครับ อันนี้ครับ จะเป็นเพจนี้ ดีบูนดูแลฟื้นฟูกระดูกและไขข้อนะครับ อันนี้จะเป็นเพจของแม่นะครับ โอเค รูปแบบนะครับ ตรงนี้สร้างโฆษณาครับ เราจะสร้างโฆษณาใหม่ คือเอาวิดีโอมาใส่ แล้วก็จะคิดคอนเทนต์แล้วก็ยิงออกไปนะครับ อันนี้เราจะมาเพิ่มสื่อวิดีโอนะครับ เพิ่มวิดีโอ โอเค เราก็จะมาเลือกวิดีโอกัน กดอัปโหลด เลือกวิดีโอ เดสก์ท็อปนะครับ อันนี้แกนเอาวิดีโอวางที่เดสก์ท็อป แกนก็จะต้องเอาที่เดสก์ท็อป วิดีโอปังๆ เลือกเข้าไป เราก็รอวิดีโออัปโหลดนะครับ ระหว่างที่เรารอครับ เลื่อนลงมาได้ครับ แล้วมาคิด ข้อความหลักครับ ข้อความที่เราจะ ทำการ ยิงโฆษณาออกไปนะครับ ว่าเราจะใช้ข้อความอะไร ในการยิงโฆษณานะครับ โอเค ครับ อันนี้ครับก็จะเป็นวิดีโอที่การใส่มาครับ แต่ว่าก็จะมี ภาพปะหน้าด้วย การจะเลือกภาพปะหน้ามานะครับ ซึ่งภาพปะหน้าได้ส่งไปแล้ว นี่ครับ จะเป็นภาพ นางงามครับเมื่อก่อนเป็น Miss Thailand Universe เป็นคุณยายนะครับคุณยายของแกเอง ก็บันทึกครับบันทึกภาพลงมาก่อน จากนั้นครับเอามาลองใส่ดูว่า Facebook เขาโอเคไหมตัวอักษรในภาพโอเคหรือเปล่านะครับ นี่ตรงนี้ครับถ้าเราจะใส่ภาพปะหน้านะครับให้มาแก้ไขวิดีโอ แก้ไขวิดีโอนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูภาพขนาดย่อนะครับ กำหนดเองนะครับให้เรามากำหนดเอง โดยการอัปโหลด เราจะอัปโหลดภาพใส่ลงไปนะครับ เมื่อกี้แกนดาวน์โหลดภาพมาแล้วโอเค เลือกภาพมานะครับ เลือกภาพมาแล้วกดดำเนินการต่อด้านขวาล่างนะครับ ปั๊บ โอเคแล้วกดบันทึกดูครับ ว่าภาพเราขนาดโอเคหรือเปล่านะ โอเคนะครับก็ถือว่า ภาพมัน โอเคอยู่นะครับแต่ว่าโฆษณาที่แสดงมันจะเห็นไม่เต็มนะครับ ขอแก้ไขนิดนึง 1280 x 720ใช่ไหมครับ โอเค ภาพขนาดวิดีโอก็อย่างที่บอกครับ 1280 x 720เราสามารถไป ตัดต่อได้ครับถ้าภาพที่เราเอามามันขนาดใหญ่เกินครับเมื่อกี้เหมือนของ คุณยายแต่ภาพใหญ่เกินนะครับแกก็จะไปแต่งใน Photoscape ครับ มาที่แก้ไขภาพ โอ้อันนี้สอนครบทุกอย่างเลยนะครับ ถือว่าพาทำกันเลย เมื่อกี้แกเอาไว้ในดาวน์โหลด เลือกมาครับ เห็นไหมครับขนาดภาพมันใหญ่เกิน เพราะว่าโทรศัพท์แกนนะครับอันนี้ย่อขยายครับปุ๊บ เมื่อกี้เขาบอกเท่าไหร่ครับ 1280 คูณ 720ครับถ้าแกจำไม่ผิด โอเค เดี๋ยวลองบันทึกดูนะครับ ว่าเราจะเอาภาพแบบไหนดีครับบันทึกเป็น เดสก์ท็อปปุ๊บ โอเคเดี๋ยวลองมาลองดูนะครับ อันนี้นะครับอันนี้คือภาพเก่านะครับจะเป็นแบบนี้
ปวดเข่าค่ะ
จะเป็นภาพคุณยายแต่ว่าไม่เต็มนะครับแต่ว่าถ้าเรา ลองใส่ภาพใหม่ดูไปครับโหลด เดสก์ท็อป เลือกรูปแล้วกดดำเนินการต่อครับ นี่ครับก็จะเป็น รูปเต็มแบบนี้ครับเห็นไหมก็โอเคนะครับดีกว่าเมื่อกี้คือเห็นตัวอักษรชัดขึ้นมาเลย ทีนี้ครับเมื่อเราได้แล้วครับอันนี้จะเป็นภาพปะหน้านะครับเมื่อเขาคลิกมามันก็จะเป็นวิดีโอที่แกนได้ใส่ไปเมื่อกี้ จากนั้นครับเราจะมาใส่ข้อความหลักครับอันนี้ก็ได้รับ คอนเทนต์นะครับคอนเทนต์นี้ปังมากเลยก็จะเอามาดัดแปลงนะครับ Copy and Development นะครับ โอเค ก็ขออนุญาตนะครับ upline ยืมคอนเทนต์ upline มานะครับแล้วก็มาดัดแปลงได้ครับแต่อย่าเหมือนจนเกินไปครับโอเค วันนี้ครับ แม่จ๋าดีใจด้วยนะคะเข่าแม่หายดีแล้วก่อนหน้านั้นแม่บอกว่าปวดเข่าปวดจี๊ดๆเดินลำบากก้มๆเงยๆก็ไม่สะดวกชอบมีเสียงดังก๊อบแก๊บ ทำงานก็ไม่ค่อย ได้ตอนนี้แม่ดีขึ้นแล้วแต่ที่ปวดตามข้อปวดเข่าข้อเจ็บปวดบวมแดงฟื้นฟูได้ปรึกษาสั่งซื้อโทรโอเคสมมติก็5058นะครับโอเค พรุ่งนี้เบอร์นี้จะรับสายปังปังปังนะครับอันนี้ก็ คอนเทนต์ครับดัดแปลงแล้วนะครับ ดัดแปลงนิดหน่อย จากนั้นครับอันนี้เขาบอกเพิ่มภาษาเพิ่มคำแปลของคุณไหมแปลโฆษณาโดยอัตโนมัติด้วยภาษาอื่นๆนะครับอันนี้ไม่ครับเราใช้ภาษาไทยอย่างเดียวเราก็ไม่เพิ่มภาษานะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับตรวจสอบความถูกต้องนะครับ เพื่อดูนะครับอันนี้ลงวันละ650 บาทนะครับกลุ่มเป้าหมายก็ 35-65 นะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายแบบกว้างครับคือเราจะโชว์วิดีโอของเราเลย โอเคถ้าเราพร้อมแล้วนะครับเราจะยิงกันแล้วครับ ดีบูนเงินล้านนะครับแม่บอกจะเอา2 ล้านนะ โอ้ครับเห็นไหมครับวิดีโอนะครับตอง2ครับ เป๊ะกับเลขที่บ้านเลยครับอู2 ล้านด้วยนะครับ จัดไปครับ เมื่อเราเสร็จแล้วครับเราอยากดูตัวอย่าง โฆษณาของเรานะครับก็ตรงนี้เลยเหมือนเดิมครับตรงนี้ ฟีดข่าวมือถือตรงนี้นะครับตรงนี้นะ กดครับแล้วก็กดส่งการแจ้งเตือนได้ครับมันก็จะส่งการแจ้งเตือนไปที่ Facebook ที่เราใช้ยิงโฆษณานะครับซึ่งเราไปสามารถดูได้ โอเคแล้วครับเมื่อเราเสร็จแล้วครับกดยิงได้เลยครับนะโม3จบแล้วก็ยิง อัตโนมัติยิงเลยกดยืนยันนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับก็ รอครับรอให้มันอนุมัตินะครับ แล้วก็ดูในมือถือก็ได้นะครับ พอดูในมือถือตัวจัดการโฆษณานะครับ อันนี้โอเคเราก็นอนหลับฝันดีแล้วครับ ได้งานแล้วครับ นอนได้แล้วอาบน้ำนอน